สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อพี่นินนะครับ มาจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับ น้องๆ รู้กันไหมครับว่าที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ของเราเนี่ยก็มีการเรียน Gross Anatomy เช่นเดียวกันกับคณะแพทยศาสตร์และทันตแพทยศาสตร์เลยล่ะครับ ของเด็กคณะสัตวแพทย์นะครับ เราจะเริ่มเรียนกันตอนชั้นปีที่ 2 ซึ่งเรียนในรายวิชาที่ชื่อว่า Body Structure and Function ครับ หรือที่เราเรียกกันสั้นๆ ง่ายๆว่าวิชา BSF นั่นเองครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ตัวด้วยกัน ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 เราจะเรียนกันในเทอมที่ 1 ครับ และตัวที่ 3 และตัวที่ 4 เราก็จะเรียนในเทอมที่ 2 นั่นเองครับ ซึ่ง BSF 4 นะครับก็จะมีความพิเศษหน่อยครับ ก็คือนอกจากที่เราจะได้เรียนสุนัขเป็นหลักแล้ว เราก็จะได้เรียนสัตว์อื่นเพิ่มเติมด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำ สัตว์ปีก สัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ แล้วก็ม้านั่นเองครับ และก่อนที่เราจะไปเรียนผ่าซากหรือการเรียนอนาโตมีในแต่ละครั้งนะครับ เราก็จะต้องเรียนเลคเชอร์หรือว่าภาคบรรยายก่อนครับ เพื่อที่จะสามารถเข้าใจเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยได้อย่างครอบคลุม แล้วก็ได้ไปเห็นภาพจริงตอนที่ได้ไปผ่าซากนั่นเองครับ และนี่นะครับก็คือห้องปฏิบัติการการวิพากษศาสตร์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับ โดยจะตั้งอยู่ที่ชั้นที่ 1 ของคณะนั่นเองครับ โดยร่างที่เราจะใช้ศึกษากันเป็นหลักในวันนี้นะครับก็คือร่างของน้องสุนัขนั่นเอง โดยเหตุผลที่เราต้องใช้ร่างสุนัขในการศึกษานะครับ เพราะว่าสุนัขเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีครับที่เราสามารถใช้เปรียบเทียบกับวิภาคศาสตร์กับสัตว์ชนิดอื่น ๆ ได้ครับทำให้เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปผ่าสัตว์ทุกชนิดเลยครับ โดยในวิชานี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงอวัยวะระบบต่างๆ ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับก็คือเราได้มาเห็นภาพจริง ๆ เลย จากที่เราได้เรียนจากเลคเชอร์ในห้องแล้วก็เราก็ไม่ได้เห็นภาพจริงใช่ไหมล่ะครับแต่พอเราได้มาลงเรียนวิชานี้จริง ก็ทำให้เราสามารถเห็นภาพมากขึ้น แล้วก็เข้าใจมากขึ้นครับรวมไปถึงได้รู้ถึงหน้าที่และก็กลไกต่างๆ ของการทำงานของแต่ละอวัยวะแต่ละระบบด้วยครับ โดยในรายวิชานี้นะครับก็จะเป็นพื้นฐานในการเรียนวิชาต่อๆไปในอนาคตครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับเราก็สามารถนำความรู้ในส่วนนี้นะครับไปใช้ในกิจกรรมต่างๆ ด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการออกหน่วยฉีดวัคซีนให้กับสุนัขและแมวนะครับสัตวแพทย์อาสาครับหรือว่าการไปทำปศุสัตว์การไปทำหมันนั่นเองครับรวมไปถึงการฝึกงานและก็การประกอบวิชาชีพในอนาคตด้วยครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวไปเลยนะครับว่าจะทำไม่ได้ เพราะตลอดคาบเรียนเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่จะคอยช่วยเหลือแล้วก็คอย support อยู่เลยล่ะครับ บอกเลยว่าแค่เรายกมือเนี่ยอาจารย์ก็พร้อมที่จะเดินเข้ามาช่วยเหลืออยู่แล้ว ได้ยินว่าพี่เมษานี่ตัวตึงของคณะนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกินเยอะเออ <laughs> ไม่ใช
อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่
่
วันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับส่วนไหนครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียน Anatomy ในส่วนของ GI tract หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือ
อ่า ระบบทางเดินอาหารนั่นเอง
เราก็จะได้เห็นเหมือนแบบตอนมปลายที่เราเรียนเลยแบบอวัยวะต่างๆ แต่ว่ามันก็จะแบบลงลึกรายละเอียดที่แบบตอนมปลายเราไม่ได้เรียน
อืม ใช่เห็นภาพส่วนต่างๆเนี่ยแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองถูกไหมใช่
ใช
หมาที่มีขนาดตัวเล็กตัวใหญ่แบบเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไหม
ถ้าเป็นหมาตัวเล็กอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นกล้ามเนื้อชัดกว่า เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยมีไขมัน ถ้าหมาตัวใหญ่เขาจะมีไขมันเยอะ การที่เขามีไขมันอย่างเงี้ยเราจะเห็นกล้ามเนื้อไม่ค่อยชัดเพราะเราต้องเลาะออกแต่ว่าเราจะเห็นอวัยวะภายใน
ใช่
ชัดเจนกว่าพวกหมาตัวเล็ก
มีข้อดีข้อเสียต่างๆกันเลยแล้วแต่ว่าแบบแต่ละกลุ่มจะเลือกยังไงเนาะ
เออ ใช่
อา
เลือกหมาดีๆนะน้อง <laughs> มันใช้ตลอดเลย
อา <laughs> แล้วสำหรับพี่มีนอะคิดว่าในหัวข้อเนี้ยส่วนไหนที่แบบยากที่สุด
ยากที่สุดจะเป็นเรื่องของพวกท่อที่ต่อจากพวกอวัยวะต่างๆ พวก duct พวก
อ๋อ
bile duct อะไรเงี้ย พวกท่อน้ำดี
แต่พี่มีนทำได้ใช่ไหม
ได้ได้
ได้
ได้แหละบาง
แน่นอนได้อยู่แล้วความรู้สึกที่ได้เรียนผ่าซากในวันแรกครับแบบรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้น
อืม
มันตื่นเต้นแบบหุ้ยได้ผ่าสักทีอะไรเงี้ยเพราะปีหนึ่งเราก็อยู่แต่บ้าน
อืมแบบ ตื่นเต้นที่อยากจะทำใช่ไหมล่ะอา
ใช่
วันแรกที่เข้ามาในห้องนี้ก็คือตื่นเต้นมาก
ใช่
เพราะว่าเป็นนักศึกษาแบบไม่ได้จับมีดไม่เคยอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบรู้สึกตื่นเต้นมาก
อ้อ ใช่ อืม
ตอนครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่เคยเจออาจารย์ใหญ่ที่เป็นแบบสุนัขมาก่อน
อืม
พอครั้งแรกเนี่ยก็คือเข้ามาเราก็จะได้แบบหมาตัวเปล่าๆมาเลยให้เราแบบกรีดเปิดทุกอย่างเอง
อืม
นี่ก็แบบโอ้ต้องทำยังไงต้องแบบเลาะไขมันเลาะหนังกว่าจะเจอกล้ามเนื้อแต่ก็พอทำกับเพื่อนๆแล้วมันก็รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ
ใช่ ใช่แล้วพี่ข้าวตูคิดว่าตั้งแต่ที่เราเริ่มเรียนมาเนี่ยคิดว่าแบบเรื่องไหนที่ยากที่สุดสำหรับพี่ข้าวตู
สำหรับพี่นะคะคิดว่าเป็นเรื่องพวกกล้ามเนื้อค่ะเพราะว่ามาเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดเลยแล้วเหมือนพอเรามาเจอปุ๊บเราก็ต้องมาคอยนั่งจำว่าอันเนี้ยคือส่วนไหนบ้าง
อ๋อ กล้ามเนื้อมันแบบดูเหมือนกันไปหมดเลยอะเออแล้วมันแบบแยกยากมากๆพี่ข้าวตูอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่เขาแบบกำลังเตรียมตัวหรือว่าแบบเล็งคณะนี้ว่าแบบเออฉันก็อยากเข้าคณะนี้เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ จริง อยากให้น้องๆนะคะแบบว่าคอยไปศึกษาก่อนว่าคณะเนี่ยมันต้องใช้คะแนนอะไรในการสอบเข้าบ้างแล้วก็เราก็คอยเช็คข่าวสารของคณะตลอดเวลาเพราะว่าเราจะมีอัปเดตตลอดทั้งแบบการสอบเข้าในรอบต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่
ก็ขอให้น้องๆสู้ๆทุกคนค่ะ
ได้
ถ้าใครที่สนใจคณะนี้นะคะ ก็จะบอกว่าสนุกมากๆแบบว่ามีทั้งชมรมมากมายที่แบบว่าน่าสนใจมาก แล้วก็การเรียนเนี่ยสนุกสนานอาจารย์ในคณะเนี่ยก็น่ารักทุกคนเลยค่ะก็คือเหมือนเราเนี่ยเป็นกันเองเราก็แบบเรียกเขาว่าแบบพี่อะไรอย่างนี้ได้เลย
ใช่ อืมอันนี้เห็นด้วย
แล้วก็เพื่อนๆในคณะเนี่ยก็น่ารักมากๆด้วยค่ะ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะเรียนยากไปหน่อยแต่ถ้ามีเพื่อนเนี่ยเราก็จะผ่านไปด้วยกันได้ค่ะ
ใช่ ใช่
ฝากถึงน้องๆคณะสัตวแพทย์นะคะ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยทุกคนที่มีใจรักในการรักษาสัตว์นะคะ ก็มาเข้าคณะเรากันเยอะๆนะคะ ก็คณะเราก็เป็นกันเองมากๆ
ใช่
แล้วก็
ใช่
เรียนยากค่ะ แต่ว่า <laughs> มันก็ผ่านไปได้ใช่สนุกดีค่ะ
สนุกใช่ ใช่
สำหรับน้องๆที่สนใจคณะสัตวแพทย์นะคะ ก็อยากให้น้องสู้ๆ แล้วก็หวังว่าจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวสัตวแพทย์มหิดลด้วยกันนะคะ
ได้ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการบริจาคร่างกายของสัตว์ที่เสียชีวิตให้กับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มวิชาโครงสร้างและการทำงานของร่างกายคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองครับและมีเงื่อนไขในการบริจาคอยู่ว่าสุนัขจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของครับและต้องเสียชีวิตไม่เกิน 12 ชั่วโมงมีอายุ 2-8 ปี มีน้ำหนักไม่เกิน 20 กิโลกรัมครับ และจะต้องไม่ป่วยเป็นโรคที่ติดต่อจากสัตว์สู่คนหรือโรคซูโนซิสอันได้แก่โรคพิษสุนัขบ้าหรือโรคฉี่หนูครับ และที่สำคัญก็คือจะต้องไม่ประสบอุบัติเหตุหนักด้วยครับ และการนำสุนัขมาในแต่ละครั้งนะครับ และเมื่อนำสุนัขมาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเตรียมประวัติการฉีดวัคซีน และประวัติการรักษาก่อนเสียชีวิตมาด้วยนะครับ ซึ่งทางคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็จะมีการจัดพิธีไหว้ครู และพิธีทำบุญอาจารย์ใหญ่ครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสุนัขอาจารย์ใหญ่และสัตว์ทดลอง ที่ใช้ในการเรียนการสอนของคณะนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับน้องๆสำหรับบรรยากาศในการเรียนแลบอนาโตมีของคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลทั้งน่าสนุก น่าตื่นเต้น แถมยังได้ความรู้มากมายอีกใช่ไหมล่ะครับ และถ้าน้องๆ อยากเห็นบรรยากาศในการเรียนแลบจริง ๆ ของคณะสัตวแพทย์ ภายในงานมหิดลโอเพนเฮาส์ของคณะสัตวแพทยศาสตร์นะครับ ก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆ เนี่ยได้เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันครับ และได้มาดูการผ่าร่างของอาจารย์ใหญ่จริง ๆ ด้วย บอกเลยละครับว่าตื่นเต้นและก็สนุกแน่นอนครับ และถ้าน้องๆ นะครับอยากดูคอนเทนต์ที่ทั้งสนุกแถมได้ความรู้จากพี่ๆมหิดลเรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยนะ และก่อนที่จะไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกริ่งกริ๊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 งให้กับช่องวีมหิดลกันด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันที่คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับบ๊ายบาย